สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น L4508 DT นะครับ รถขนาด 45 แรง 4 สูบ คันนี้ พื้นฐานเดิมๆนะครับ สีตัวด้านบนสีเดิม สีตัวเท้านี่ก็จะมีเก็บนิดหน่อยนะครับ บางๆ คันหน้าจะมีเปลี่ยนสีล้อมาแล้วนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยน ยางหน้าพอใช้ได้ครับ ยางหลังก็ยังสภาพดีอยู่ เป็นยางติดรถมานะครับ เบาะเปลี่ยนใหม่ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ คันเกียร์เดิมนะฮะ ไม่มีดัดแปลง ด้านท้ายมีเก็บสีเทานะครับ ซีลล้อซ้ายขวาก็จะมีเปลี่ยนนะครับ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับ เรื่องปกติ ชุด control ไฮดรอลิก ไม่มีดัดแปลงนะครับ คลัตช์มีตัดแล้วนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิม เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ยังไม่เคยทำ ซีลล้อด้านนี้ก็จะมีเปลี่ยนนะครับ คันนี้ราคา 229,000 บาท มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้า แล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายเวลาวิ่งมีเสียงนะครับ มีเสียงบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามปกติของ รุ่น L45 นะครับ มีเสียงและเกียร์ 3 เกียร์ 4 นะครับ เวลาวิ่งเร็วๆ แต่ว่าไม่ได้ดังผิดปกตินะครับ อันนี้ดังตามอายุการใช้งาน น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ น้ำหนัก เบานะครับ ไม่หนัก ครับเบรกก็ปกติครับ โดยรวมก็ถือว่าเอาได้นะครับ แต่ก็ตามอายุของ 45 10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่สภาพโดยทั่วไปก็ถือว่าเอาได้ ถ้าสนใจก็เข้ามาทดลองขับได้ทุกวันครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เบอร์โทร 0634539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ